ยังเฟี้ยว
โอ้โห
อันนี้บอกเลยขนาดคนดังยังมาเม้น
เออ เดี๋ยวนะ มันหมดไปแล้วนี่
อันนี้นะบอกเลยนะ ลงไป 1 วัน หมดสต็อกเรียบร้อย
โอ้โห มันมีแค่ 100 อัน
อันเนี้ยมันจะเป็นที่จับโทรศัพท์ คือเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เราแค่เอาไปแบบนี้ นี่ แล้วเราก็วางได้เลย
เย้ย มันชาร์จ
อันนี้คือข้อดีข้อที่ 2 แล้วเวลาตอนที่เอาออกอ่ะ ให้ทำแบบนี้ ให้เราลูบหัวน้อง
ยังไง
<laughs> สมมติเรามือแบบนี้ เราลูบหัวน้องแบบนี้ปุ๊บ
อ๋อ แพ้มือ
แพ้มือ เราลูบหัวน้องปุ๊บ
โอ้โห
น้องก็จะเปิด ที่สำคัญคือรุ่นนี้ยิ้มให้เราทั้งวัน ใครขับรถเหงามือก็เล่นกับน้อง
เล่นกับน้องมั้ง
เออ ให้ดีดมือ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งคนจะชอบถามมามาก ตัวนี้ใช้ได้ทุกรุ่น จะเป็น Android iOS แต่ว่าต้องเป็นรุ่นที่รองรับ wireless charge ถ้าไม่รองรับ wireless charge ใช้ได้ แต่แค่ไม่ได้ชาร์จในตัว เพราะว่าสายอ่ะเขาจะมีแถมมากับตัวน้องอยู่แล้ว อ่ะ โอเค เอาเป็นว่านะ ใครอยากได้น้องนะ บอกเลยว่ามีนิดเดียว
เออ
แต่ถ้าใครกดมาที่หลังแล้วไม่เห็นตะกร้าก็คือหมด กดเห็นก็เลือกสีเอาละกัน มีอยู่สี่สี
โอเค
ไป